จ้า บาดนี้ มื้อหันอยู่ฝั่งทางพุ้น บาดนี้สิพามาเบิ่งข้าวดำผงจ้า นี่ไฮ่นี่ดำผง ไฮ่นี่ก็ดำบ่ผง ดำน้ำอยู่จ้า น้ำเอาจ่อยแจ๊ะจักหน่อย ไฮ่นี่ สอดเบิดละจ้า เอาให้เบิ่ง ย้อนแสงจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดจ้า ไอ้ตัดแดนมันดิน ฝั่งทางนี้ดำผงจ้านี่ นี่ดำผงเลยนี่ ตัวนี้ดำผงเลย สักลุงดำผง ตอนท้ายคลิปให้เบิ่งกันจ้า สักลุงดำผง เอาน้ำหยอดมาให้นี่ จ้า ให้เบิ่ง แดดออก เดี๋ยวแดด เดี๋ยวบด สอดเบิดแล้ว เราลงไปสำรวจเบิ่งใกล้ๆ เราบ่คัก เบิ่งนำกันแท้บ่คัก ลงไปสัมผัสใกล้ๆ แล้ววะ <laughs> ข้าวปนจ้า เราไปเอาข้าวปนออก บอกพ่อโลเราซื่อๆ เราไปหารถข้าวปนปนออก นี่แม่บ่ได้มา แม่ว่าอันใดเขามีปนมีหยังลกออก เราไปหาลกจ้ะ ลงไปลกจ้า สอดเบิดละเด้อ ได้ผลอยู่จ้า ลมพัด ข้าวดำผงจ้า ข้าวดำผงเลยนี่ พามาเบิ่งใกล้ๆ กันแท้ กันแท้หน่อย ตอนนั้นดักอันรัดไว้จ้า ดำผงเด้อนี่ ซีกนี่ดำผง นี่ซีกนี่ดำผง นี่หม่องนี่ดำผงเลย ซีกที่ออนไลน์มือหันนั่นคือหว่าน ทั้งหว่านทั้งดำ หม่องใดบ่งามอ้ายกะไถดำ หม่องใดงามกะปาตัดไว้ แต่ว่าซีกฝั่งทางนี้นี่ที่อ้ายยืนอยู่นั่น คือดำผง อุ้ย ลม ต้นข้าวโบกมือ ต้นข้าวโบกมือใส่เลยจ้า โอ้ย คันแท้ นี่จ้า อุ้ย อ่ะ เออ บ่ได้โกมแล้วต้นข้าวเบิ่งกี่ละ
ย่านได้เสริมต้นให้มีซับอยู่
แล้วว่าแล้วสิเฮ็ดเกิบส้น เสริมเกิบ เสริมเกิบให้อีแม่ อีแม่เตี้ย
เกี่ยวบ่ถึง
เกี่ยวบ่ถึงจ้า เบิ่งเนี่ย นี่จ้า ข้าวดำผงเด้อนี่ ดำผงจ้า พามาเบิ่ง ความพยายาม ความอดทน ผลลัพธ์มันดีสุดยอดจ้า ตอนดำนี่ โอ้ย มันมีคลิปอยู่ดอกจ้า ไปหาไล่เบิ่ง ช่องเกษตรพอเพียงสวรรค์บ้านนาจ้า เคยเอาลงอยู่ตอนดำผงนั่น ไปหาไล่เบิ่ง ถ้าผู้ใดว่าตั๋วก็ได้ คลิปมันเป็นตอนๆ อยู่ดอกจ้า ไปหาเบิ่ง นี่ หม่องนี้แล้วนี่ ถ่ายมื้อนั้น นี่ หม่องนี้เลย เสานี่เลย เพราะว่ามันตรงหัวมุมหม่องนี้เลยจ้านี่ สักลุงนี่ มื้อนั้นวันก็ถ่ายอยู่นี่แหละ สามแยก นี่มันเป็นแยกพอดีจ้านี่ นี่ มันเป็นแยกคือจุดศูนย์กลางเลย หน้ากลางท่งเลยนี่ นี่จ้า จ้า ค่อยๆ สิไล่ให้เบิ่ง นี่ นี่มาตัดมานี่คือดำผงเลยจ้า นี่ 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 ดำผงนี่ นี่ดำผง ดำผง ดำผงต้องสุดหัวต้นกุงพุ้นละจ้า เมื่อหันไปถ่ายเบิ่งฝั่งทางพุ้น ติดอันทาง นี่จ้า ข้าวดำผง สูงอีหลี นี่จ้า ถ่ายให้เบิ่ง
เหนียวนะ
ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว อ้ายว่าข้าวเหนียว
ก็ขอ
ก็ขอ อันนะจ้า เอามาให้เบิ่งคลิป นาดำผงมันได้ผลผลิตอีหลี จังหน่อยก็เป็นสีทองอร่ามเลยจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า